รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไทยกศนม.ปลายเพลินพาภาษาไทยปี 3 ครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวนักศึกษาจะได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับการพินิจวรรณกรรมครับ มาดูครับว่าถ้าเราจะพิจารณาคุณค่าของวรรณกรรม เราควรจะดูโครงสร้างอะไรบ้าง รวมไปถึงเรื่องโวหารภาพพจน์ด้วยครับ มาดูครับว่าถ้าเราอยากจะให้ผู้อ่านเนี่ยนะครับเกิดภาพในจินตนาการหลังจากที่ได้อ่านเนี่ยเราควรจะพิจารณาอะไรตรงไหนบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับน้องออมกับน้องไอน่าพี่ถามก่อนคำว่าพินิจแปลว่าอะไรครับ
ะ พิจารณาอุ๊ย
พิจารณา
โอ้ยอันนี้ก็ใจตรงกันเหลือเกินถูกต้องเป๊ะครับคำว่าพินิจนะครับถ้าเราไปเปิดในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเขาก็จะบอกว่าแปลว่าพิจารณาตรวจตรานะครับการพิจารณาวรรณกรรมนะครับก็คือเราจะดูครับว่าวรรณกรรมแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับมันมีลักษณะเป็นยังไง นะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าเราอยากจะพิจารณาวรรณกรรมสักเรื่องหนึ่งสมมุตินวนิยายสักเรื่องหนึ่งเราก็ต้องสามารถแยกแยะเป็นส่วนๆออกมาได้นะครับเช่น สมมุติว่าเราจะดูกันที่โครงเรื่องนะครับแก่นเรื่องเนื้อเรื่องนะครับอ่ะถามถึงแก่นเรื่องก่อน ถ้าพูดถึงแก่นเรื่องเนี่ยตามความเข้าใจของเราคิดว่าแก่นเรื่องคืออะไรครับ
เนื้อเรื่องที่มันสำคัญหลัก
ใกล้ๆใกล้ๆแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยแก่นเรื่องเนี่ยคือธีมเรื่อง แก่นก็คือแนวคิดนั่นเองนะครับว่าประเด็นหลักจะพูดเรื่องอะไร เช่นสมมุติว่าเราอยากจะพูดถึงข้อคิดอันนี้อันนี้อาจจะเป็นแก่นเรื่องแล้วเราค่อยมาคิดเนื้อเรื่องโครงเรื่องเพื่อมาเสริมแก่นเรื่อง นะครับเป็นแบบนี้ทีนี้นอกจากพวกแก่นเรื่องโครงเรื่องเนื้อเรื่องนะครับตัวละครคือสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องมาวิเคราะห์เหมือนกันครับว่าตัวละครหลักของแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นยังไงนะครับโดยปกติแล้วนะครับเวลาที่เราจะพิจารณาตัวละครในวรรณกรรมแต่ละเรื่องนะครับเราก็ต้องดูลักษณะนิสัยของเขานะครับซึ่งโดยหลักๆแล้วเนี่ยจะมีอยู่2แบบคือตัวละครที่เป็นตัวกลมกับตัวแบน อ่ะพี่ถามว่าตัวกลมกับตัวแบนต่างกันยังไง
ตัวกลม น่าจะเป็นตัวหลักกว่า
หลักกว่ายังไงยังไงอธิบายคำว่าหลักกว่าอธิบายคำว่าหลักกว่าสิ
<chuckles> เป็นตัวสำคัญกว่าที่แบบว่ามีบทบาทมากกว่าตัวแบนอะไรอย่างงี้
คือตัวแบนอาจจะเป็นแบบตัวประกอบไม่ได้ต้องให้ความสำคัญอะไรมากมาย
ค่ะ
ทำไมคิดว่าการกลมเนี่ยต้องเป็นตัวหลัก
น่าจะมีจุดเด่นหรือเปล่าคะ
อ๋อคือเรามองว่าคนที่ตัวกลมจะเด่นกว่าคนที่ตัวแบนๆ
ใช่
นะครับนี่เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในทาง เรื่องวรรณกรรมเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าตัวกลมหรือ rounded character เนี่ยนะครับคือตัวละครที่เหมือนกับมีทั้งด้านดีด้านลบ คือเหมือนกับคนปกติที่ถามว่าถ้าคนโดยทั่วไปปกติทั้งตัวเราเองและเพื่อนๆที่เราเจอเนี่ยคิดว่าเขาเป็นตัวกลมหรือตัวแบน
ตัวกลม
ตัวกลมเพราะว่าเรามีทั้งการแสดงออกด้านดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดีอันนี้คือตัวละครประเภทตัวกลมแต่ถ้าตัวแบนคือนำเสนอแบบเรียบๆจะดีก็ดีอย่างเดียวเลยจะเลวก็เลวอย่างเดียวเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเป็นเรื่อง สมมุติว่าเป็นเรื่องหนูน้อยหมวกแดง
อืม
หนูน้อยหมวกแดงเราดูสิมีสัตว์อะไร
หมาป่า
หมาป่าหมาป่านี่เป็นตัวกลมหรือตัวแบน
อืม แบน
ยังไงอธิบายซิทำไมถึงคิดว่าหมาป่าเป็นตัวแบนครับ
ก็หมาป่ามันจะมา จับหนูน้อยหมวกแดงก็เลยแบบว่ามีแต่ความคิดเลวๆ
ใช่มีแต่ความคิดเร็วๆแล้วก็พยายามจะหลอกหนูน้อยหมวกแดงต่างๆนานากินคุณยายปลอมตัวเป็นคนยายอันนี้เนี่ยเป็นตัวแบนซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าในนิทานเด็กๆเนี่ยนะครับตัวละครเนี่ยมักจะเป็นตัวแบนทั้งนั้นเลยเพื่อที่ว่าให้เด็กเนี่ยแยกแยะออกได้ชัดเจน
อืม
ว่าอันเนี้ยคือตัวแบนนะคือถ้าไม่ดีจะเป็นแบบนี้นะถ้าดีจะเป็นแบบนี้นะจนกระทั่งเมื่อเด็กๆโตขึ้นได้เห็นสื่อมากขึ้นเห็นวรรณกรรมต่างๆมีโอกาสได้ดูละครเราถึงจะเห็นความเป็นจริงของชีวิตมากขึ้นว่าตัวละครคนเราเนี่ยมีความเป็นตัวกลมคือมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดีนะครับอ่ะสมมุติว่าถ้าเราพิจารณา คุณค่าวรรณกรรมต่างๆแล้วเรามองย้อนมาที่ตัวเองเราสามารถวิเคราะห์ได้ไหมครับว่าตัวเองเนี่ยมีข้อดีหรือข้อเสียยังไงบ้าง อย่างน้องไอน่าก่อนแล้วข้อเสีย
ข้อเสียคือสื่อสารไม่ค่อยตรงกับ ผู้คุยด้วยแบบคุยไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ
ครับน้องออมล่ะครับคิดว่าข้อดีข้อเสียเราคืออะไร
ข้อดีก็เป็นคน ไม่ค่อยโกรธ
ครับ
เป็นคนใจเย็น
ครับ
ข้อเสียก็แบบว่าทำอะไรช้าๆ <chuckles>
เห็นไหมครับว่าคนเราเนี่ยก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับก็คือเหมือนกับว่าเราเป็นตัวละครที่เป็นตัวกลมนะครับอันนี้ก็คือหลักคร่าวๆในการที่จะพิจารณาพินิจวรรณกรรมนะครับนอกจากเรื่องเนื้อเรื่องแก่นเรื่องโครงเรื่องตัวละครแล้วฉากคืออีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมาวิเคราะห์เหมือนกันนะครับอ่ะถ้าพูดถึงฉากน้องๆนึกถึงอะไรบ้าง
ต้นไม้ บ้านเรือน
บ้านเรือน
นึกถึงแม่น้ำ
ครับ
แบบ พวกบรรยากาศรอบข้างอะ
สังเกตดูว่าคำตอบของน้องไอน่าจะเพิ่มจากที่น้องออมตอบนะน้องออมเนี่ยจะเน้นเรื่องสถานที่แต่น้องไอน่าจะดูบรรยากาศด้วย ถูกต้องเลยนะครับเวลาเราพิจารณาวรรณคดีวรรณกรรมต่างๆนะครับฉากเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่สถานที่เท่านั้นแต่ยังรวมถึงบรรยากาศแล้วก็เวลาด้วยเช้ากลางวันเย็นค่ำมืดอันนี้เนี่ยเรานับว่าเป็นฉากนะครับเราต้องพิจารณาอาจจะต้องดูเรื่องช่วงปีที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราอ่านนวนิยายที่เกี่ยวข้องกับการเมืองหน่อยเราจะมาวิเคราะห์แบบเราต้องดูด้วยว่าอุ้ยเรื่องนี้เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ หรือแม้กระทั่งว่าคนแต่งแต่งเมื่อไหร่ เป็นแบบนี้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ถึงแนวคิดของคนแต่งด้วยว่าเขาหยิบเหตุการณ์ใดๆในสังคมเนี่ยมาประยุกต์ใส่ในเรื่องนั้นหรือเปล่านะครับเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่าการพินิจวรรณกรรมการพิจารณาวรรณคดีเนี่ยนะครับเราต้องมองในหลายมิติมากๆเลยนะครับอ่ะผ่านพ้นเรื่องวรรณกรรมไปอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้ต้องเรียนกันมากๆคือเรื่องเกี่ยวกับโวหารภาพพจน์ พี่ถามก่อนว่าภาพพจน์แปลว่าอะไรครับ
เป็นเหมือนกาบกลอนโคลงอะไรแบบเนี้ย ที่มันระบุมาว่าต้อง
ฉันทลักษณ์
ใช่ <chuckles>
อ๋อถ้าพูดถึงภาพพจน์น้องออมนึกถึงฉันทลักษณ์น้องไอน่านึกถึงอะไรครับคำว่าภาพพจน์
รูปลักษณ์ภายนอกครับ
รูปลักษณ์ภายนอกจริงๆถ้าเป็นรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเราต้องใช้ว่าภาพลักษณ์คนนี้ภาพลักษณ์ดีคนนี้ภาพลักษณ์ไม่ดี
อ๋อ อืม
พจนะแปลว่าคำพูด
อืม
ภาพพจน์จริงๆแล้วหมายถึงคำพูดที่ทำให้เห็นภาพ
อ๋อ
เป็นแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นคนละประเด็นกับเรื่องฉันทลักษณ์นะครับฉันทลักษณ์ก็คือฉันทลักษณ์โคลงฉันกาบกลอนต่างๆนะครับแต่ภาพพจน์เนี่ยคือเรื่องกลวิธีการใช้ภาษาเราจะใช้ภาษาแบบไหนเพื่อให้คนเห็นภาพ นะครับโดยมากแล้วนะครับมันก็จะมีการเปรียบเทียบต่างๆนานายกตัวอย่างเช่นอย่างแรกเลยโวหารภาพพจน์อย่างแรกอุปมา รู้จักอุปมาไหมครับ
อุปมาคือการเปรียบเทียบ
อ่ะยังไงเปรียบเทียบยังไง
จะมีคำว่าพวกเหมือนดุจดั่งอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เปเวอร์
ข้อมูลแน่นข้อมูลแน่นนะครับ อุปมาเนี่ยก็คือการเปรียบเทียบว่าสิ่งหนึ่งเหมือนกับสิ่งหนึ่งนะครับยกตัวอย่างประโยคหน่อยครับผมที่มีคำว่าเหมือนประดุจดัง ลองยกตัวอย่างหน่อย
ไอหน้าสวยเหมือนนางฟ้า
เฮ้ยพูดความจริงทำไมเนี่ย
<chuckles>
อ่ะขอสักหนึ่งตัวอย่างจากน้องไอน่า
ครูทอมเปรียบ ประดุจดั่งศาสตราจารย์อะ
โอ้โหขนาดนั้นแลดูอวยเกินจริงมากเลยนะครับอันนี้นะครับอ่ะถัดจากอุปมาจะเป็นอุปลักษณ์อ่ะอุปมาเปรียบเหมือนอุปลักษณ์คือ
มีคำว่าเป็นกับคือ
มีคำว่าเป็นกับคือยกตัวอย่างสิครับ
เธอเป็นหมาวัด
เธอเป็นหมาวัดนี่คือกำลังจะบอกว่าฉันเป็นดอกฟ้าเธอเป็นหมาวัดเธอไม่คู่ควรกับคนอย่างฉันหรอกเพราะเธอเป็นหมาวัด
หมาวัด
เธอเป็นหมาวัดอ่ะได้ถูกต้องนะครับน้องไอน่าขอสักหนึ่งตัวอย่างครับ
เธอเป็นดวงใจของฉัน
เธอเป็นดวงใจของฉันนะครับสังเกตดูนะครับว่าประโยคที่น้องไอน่าและน้องออมยกมาเนี่ยนะครับมีคำว่าเป็นนะครับมันก็จะเป็นโวหารภาพพจน์แบบอุปลักษณ์แต่ทีนี้สิ่งที่เราต้องระวังก็คือว่าไม่ใช่ทุกประโยคที่มีคำว่าเป็นแล้วจะกลายเป็นโวหารภาพพจน์แบบอุปลักษณ์มันจะเป็นโวหารภาพพจน์แบบอุปลักษณ์ก็ต่อเมื่อมันเป็นการเปรียบเทียบ
อืม
น้องออมบอกว่าเธอเป็นหมาวัด อันเนี้ยพี่ถามว่าในความเป็นจริงแล้วเธอเนี่ยเป็นหมาวัดจริงๆไหม
ไม่
ไม่ใช่อันนี้เราต้องมาพิจารณาความหมายก่อนหมาวัดแปลว่าอะไรครับ
หมาที่อยู่ที่วัด
หมาที่อยู่ในวัด แต่การที่เราจะบอกว่าเธอเป็นหมาวัดเราไม่ได้หมายว่าเธอคือหมาที่อาศัยอยู่ในวัดไม่ใช่แต่เราจะบอกว่าเธอเป็นอะไร
เป็นคนที่แบบว่าด้อยกว่าต่ำกว่าแบบว่าอยู่ในเกณฑ์ล่างๆ
อ๋อก็คือ
เกณฑ์ล่าง
<laughs>
เขาไม่ได้เป็นหมาวัดจริงๆแต่ว่าหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์อะไรต่างๆเนี่ยเขาเปรียบได้กับหมาวัดเป็นแบบนี้หรืออย่างน้องไอน่าบอกว่าเธอเป็นดวงใจเธอเป็นดวงใจดวงใจเธอไม่ได้เป็นหัวใจจริงๆเธอไม่ได้เป็นดวงใจจริงๆแต่หมายว่าเธอเป็นคนที่มีค่ามากๆเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็คือโวหารภาพพจน์แบบอุปลักษณ์อย่างสมมุติว่าถ้าพี่บอกว่า ฉันเป็นครูอันเนี้ยเป็นโวหารภาพพจน์แบบอุปลักษณ์ไหมครับ
ไม่ค่ะ
ทำไมไม่ใช่อ่ะ
เพราะว่าไม่ได้มีการเปรียบอะไรเลย
แต่พี่เป็นครูจริงๆแบบนี้เห็นไหมครับถ้ามันคือสิ่งนั้นจริงๆเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะอันนี้เนี่ยไม่ใช่ละ นะครับนั่นเราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับอ่ะสมมุติว่าคำว่าเหมือนเหมือนกันถ้าพี่บอกว่า ฝาแฝดคู่นั้นหน้าเหมือนกัน เป็นโวหารภาพพจน์ไหมครับ
ไม่
ไม่เป็นเพราะเหมือนกันจริงๆไม่ได้เปรียบเทียบแล้วทีนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าบางครั้งนะครับโวหารภาพพจน์แบบอุปลักษณ์เนี่ยนะครับ
ไม่เป็น
ไม่มีคำว่าเป็นไม่มีคำว่าคือนะครับแต่เอาคำสองคำที่เราอยากจะเปรียบเทียบเนี่ยมาวางชนกันเลยนะครับอย่างเช่นใน บทประพันธ์เรื่องวารีดุริยางค์ของนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะครับก็มีวรรคหนึ่งบอกว่าเพชรน้ำค้างค้างหล่นบนพรมหญ้า เย็นหยาดฟ้ามาฝันหลงวันใหม่เอาแค่วรรคแรกก่อนเพชรน้ำค้างค้างหล่นบนพรมหญ้าภาพในหัวเราเห็นอะไรครับพอเราได้ยินตรงนี้เพชรน้ำค้างค้างหล่นบนพรมหญ้าเรานึกถึงอะไรกัน
เห็นน้ำค้างอยู่บนใบหญ้า
ภาพเราเห็นน้ำค้างอยู่บนหญ้าเราไม่ได้เห็นเพชรน้ำค้างเพราะเพชรน้ำค้างมันคืออะไร นะครับเพชรน้ำค้างมีอยู่จริงไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีนะครับแต่เราบอกว่าเราเห็นน้ำค้างที่มีลักษณะเป็นริบระยับวิบวับเหมือนกับอะไร
เพชร
เพชรนะครับเพราะมันคืออะไร
เพชรน้ำค้าง
เพชรน้ำค้างโอเคป่ะเอาใหม่ให้เขียนลงไปเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขียนถูกหรือเขียนผิดนะครับ เพชรน้ำค้างค้างหล่นบนพรมหญ้าคำว่าพรมในที่นี้สะกดยังไงครับ นี่นะครับทั้งคู่นะครับเขียนเหมือนกันว่าพอพานรอเรือมอมะพรมในความหมายนี้แปลว่า
พรม
พรม
<laughs> หมายความว่าอะไร
<chuckles> พรมให้มันเปียกๆอะไร
น้องออมบอกว่าหมายถึงพรมให้มันเป็นพรมน้ำน้องไอน่าครับคำว่าพรมในความหมายของน้องไอน่าที่เขียนลงมาเนี่ยคืออะไรครับ
พรมเช็ดเท้าอะไรอย่างงี้
พรมเช็ดเท้า
ใช่
สองความหมายแล้วนะคนละพรมแล้วนะ เราลองนึกภาพ เราเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเห็นน้ำค้างที่มีลักษณะเป็นเพชรหล่นลงมาบนพรมหญ้า พรมหญ้าคือหญ้าที่มีลักษณะเป็นพรมคือปูแผ่ ลาดไปเยอะมากแปลว่าคำตอบของน้องไอน่าคือคำตอบที่ถูกต้องนะครับเธอดูความหมายสิเพชรน้ำค้างค้างหล่นบนพรมหญ้ามันแล้วพรมหญ้าคืออะไรอ่ะคือเอาหญ้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ใช่ไงโอเคป่ะแต่บอกว่าหญ้าเนี่ยมีลักษณะเป็นพรมสังเกตดูครับเพชรน้ำค้างเราไม่มีบอกเลยว่าน้ำค้างเป็นเพชรค้างหล่นอยู่บนหญ้าที่เป็นพรมเห็นไหมไม่มีคำว่าเป็นไม่มีคำว่าคือแต่ว่าเราเอาสองคำนี้มาชนกันเลยเพชรน้ำค้างก็คือเปรียบเทียบว่าน้ำค้างเนี่ยเป็นเพชรมีความสดใสวิ้งวิ้งว้าวว้าวระยิบระยับกรึบกรึบกรึบแบบนี้นะครับส่วนหญ้าเนี่ยมีลักษณะเป็นพรมที่ปูแผ่ลาดไป
เออ ระยิบระยับ
เห็นไหมตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าโวหารภาพพจน์แบบอุปลักษณ์เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งสองแบบก็คือแบบที่มีคำว่าเป็นมีคำว่าคือกับแบบที่ไม่มีคำว่าเป็นไม่มีคำว่าคือนะครับแต่ว่าคนอ่านเมื่ออ่านแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าใจได้ว่าคนเขียนเนี่ยต้องการจะสื่อว่ายังไงโอเคนะครับแบบนี้นะอ่ะ อีกบทหนึ่งจากเรื่องขุนช้างขุนแผนเพลินฟังวังเวงเพลงเรไรเพลินฟังวังเวงเพลงเรไรพินพาดไพรกล่อมขับสำหรับดง เราเห็นอะไรบ้างได้คำว่าอะไรบ้างจากบทนี้
นึกถึงบรรยากาศ
บรรยากาศของ
แบบต้นไม้ตีกันเป็นพิณอะไรอย่างงี้
ต้นไม้ตีกันเหมือนกับพินคืออะไรครับพินคืออะไร
เครื่องดนตรีไทยอะ
ถือว่ามาถูกทางหน่อยนะมาถูกทางในป่าวังเวงมีเสียงเป็นเสียงของอะไรครับ
เสียงเรไร
เรไรคืออะไรเสียงเรไรคืออะไรครับ
เสียงแบบว่ากล่อมกล่อมเคิมเคิม
<laughs> เดี๋ยวอันนี้ตีความจากคำศัพท์หรือเดาเอาก่อน
เดาเอา
เดาเอาอ่ะคำว่าเรไรเนี่ยครับคือพวกเสียงแมลงต่างๆนะครับคือคุณแผนนางพิมพ์เข้าป่าไปเพลินฟังวังเวงเพลงเรไรได้ยินเสียงรีดริ่งเรไรเสียงแมลงต่างๆพินพาดไพรกล่อมขับสำหรับดงคือบอกว่าเข้าไปในป่านะครับได้ยินเสียงแมลงต่างๆเนี่ยเปรียบได้กับพินพาดไพรคือเสียงเครื่องมโหรีวงดนตรีนะครับคือเข้าป่าได้ยินเสียงโอ๊ยเพลินแบบนี้นะครับอย่างตอนนี้เห็นไหมเขาเอามาชนกันเพลินฟังวังเวงเพลงเรไรพินพาดไพรคือเป็นเสียงของแมลงที่เปรียบได้กับวงปี่พาทย์
อืม อ๋อ
เป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมเขาจะไม่ได้ใช้คำว่าเป็นไม่ได้ใช้คำว่าคือนะครับแต่มาชนกันแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของโวหารภาพพจน์แบบที่เรียกว่า
อุปลักษณ์
อุปลักษณ์ดีมากเราพูดถึงอุปมาไปอุปลักษณ์ไปอีกอย่างหนึ่ง โวหารภาพพจน์แบบอติพจน์ หรืออธิพจน์ อติพจน์หรืออธิพจน์ครับ
การกล่าวเกินจริง
คือการกล่าวเกินจริงอติพจน์กับอธิพจน์เนี่ยนะครับเหมือนกันความหมายเหมือนกันนะครับได้สองแบบคือการกล่าวเกินจริงเช่นยังไงบ้างกล่าวเกินจริง
โอเวอร์ <laughs>
โอเวอร์เลยโอเวอร์ชัดเจนช่วยได้มากกล่าวเกินจริงก็คือ over นะครับ exaggerate นะครับเช่นสมมุติว่าเหนื่อยเหนื่อยจนอะไรเหนื่อยจนอะไร
เหนื่อยจนร่างจะพังอยู่แล้ว
เหนื่อยจนร่างจะพังอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยยกตัวอย่างหรือพูดจริงๆครับความรู้สึกตอนนี้
<laughs> ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเหนื่อยจนร่างจะพังคือเราลองนึกดูครับในความเป็นจริงร่างเราจะพังแหกแหลกสลายไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แต่นี่คือกล่าวเกินจริงคือจริงๆจะบอกว่าเหนื่อยมากนี่แหละแต่เพื่อให้คนฟังเห็นภาพชัดเจนมากคือโอ้ยเหนื่อยจนร่างจะพังเหนื่อยจนแบบที่สุดแล้วนะครับ น้องไอ้น่าลองยกตัวอย่างนะครับร้อนจน
จะ ไม่
ตับแตก
ร้อนจนจะไหม้แล้วนะครับร้อนจนจะไหม้ ดีมากนะครับร้อนจนจะไหม้ร้องไห้จนน้ำตาแทบเป็นสายเลือด นะครับหนาวจน อะไรหนาวจนอะไร
หนาจนแข็ง
หนาวจนแข็ง ในความเป็นจริงแล้วเราจะแบบแข็งฟรีซอะไรขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับหรืออย่างในวรรณคดีหลายๆเรื่องก็จะมีเช่นเรียมร่ำน้ำเนตรท่วมถึงพรหม คำว่าเรียมเรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญของเรียมขวัญกับเรียมพระเอกนางเอกเรื่อง ตอบในใจเสียงดังฟังชัดถูกต้องมากเรื่องแผลเก่านั่นเองนะครับคือในนวนิยายเรื่องนี้เนี่ยเรียมเป็นชื่อของพระเอกหรือนางเอกครับ
นางเอก
นางเอกนะครับส่วนพระเอกชื่อว่าพี่อะไร
พี่
ขวัญ
พี่ขวัญนะครับเห็นไหมเรียมคือชื่อนางเอกขวัญคือชื่อพระเอกนะครับ
ขวัญ
อ๋อ
แต่ในความเป็นจริงแล้วคำว่าเรียมเนี่ยแปลว่าพี่
อ๋อ
เรียมแล้วพี่นะครับจะเป็นคำใช้เรียกตัวเองก็ได้ เรียมแปลว่าพี่นะครับอย่าง บทโครงบทนี้ เรียมร่ำ เรียมคือพี่พี่ร่ำน่าจะหมายถึงอะไรครับ
เสียใจ
ร้องไห้
เสียใจร้องไห้เรียมร่ำน้ำเนตรคือน้ำอะไร
น้ำต
น้ำตา
น้ำตาน้ำเนตรท่วมคืออะไร
า
ท่วม
ท่วมก็คือท่วมอ่ะถูกต้องเรียมร่ำน้ำเนตรท่วมแปลว่าอะไรพี่ทำไม
ร้องไห้เยอะ
ร้องไห้จนน้ำตาท่วมเรียมร่ำน้ำเนตรท่วมถึงพรหมพรหมคือสวรรค์
ร้องไห้น้ำตา
พี่ร้องไห้จนน้ำตาท่วมถึงสวรรค์ถามว่ามันเป็นจริงได้ไหม
ใช่
ไม่ได้แต่นี่คือตัวอย่างของการกล่าวเกินจริง เรียมร่ำน้ำเนตรท่วมถึงพรหมเห็นไหมอันนี้คือกล่าวเกินจริงนะครับจริงๆแล้วมันก็จะมีคำหนึ่งที่คู่กับกล่าวเกินจริงคือกล่าวน้อยกว่าจริงเรียกว่าอวพจน์ ลองยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับแบบอะไรบ้างที่กล่าวน้อยกว่าจริง กล่าวน้อยคือจริงๆเนี่ยเยอะกว่านั้นแต่พูดแค่แบบนิดเดียว
อืม
เช่นสมมุติเราจะไปนอนขอหลับสักงีบนึงเอ๊ะนึงแบบนี้หรือแบบ ลัดนิ้วมือเดียวระยะทางใกล้มากลัดนิ้วมือเดียวแป๊บเดียวถึงแล้วหรือแบบที่เขาพูดกันว่าโอ้โห แป๊บเดียวก็เสร็จตดยังไม่ทันหายเหม็นแบบนี้เป็นต้นคือมันกล่าวน้อยกว่าความเป็นจริงนะอันนี้เราเรียกว่าอวพจน์ตอนนี้เราได้อุปมา อุปลักษณ์นะครับได้ อติพจน์ได้อวพจน์อีกอย่างหนึ่งสัทธพจน์ สัทธพจน์คืออะไรครับ
การเลียนเสียงธรรมชาติ
นี่เป๊ะมากเพราะสัทธะแปลว่า เราลองดูความหมายสัทธพจน์เป็นคำสมาสคำสัตย์แปลจากข้างหลังมาข้างหน้าพจนะแปลว่าอะไรนะครับ
ภาษา แปลภาษาคำพูด
จริงว่าคำพูดพจนะคือคำพูดนะพจนะคือคำพูดสัทธะแปลว่า สัทธพจน์แปลว่าอะไรอะ
เรียนเรียนเสียงธรรมชาติ
สัทธพจน์แปลว่าอะไร นั่นแหละมันคือคำพูดที่ทำให้เกิดอะไร
ทำเสียงธรรมชาติ
เกิดอะไรนะ
เสียงธรรมชาติ <chuckles>
เกิดเสียงตามธรรมชาติ ดังยังไง
โป๊กโป๊ก
โป๊กโป๊กเนี่ยโป๊กโป๊กก็เป็นตัวอย่างของการเลียนเสียงธรรมชาติใช่ไหมการออกเสียงโป๊กโป๊ก
ก๊อกก๊อก
แบบนี้เสียงดังยังไงนะ
ก๊อกก๊อกก๊อก
ก๊อกก๊อกก๊อกการที่เราพูดมาว่าก๊อกก๊อกก๊อกอันนี้แหละคือตัวอย่างหนึ่งของการเลียนเสียงธรรมชาติ
<chuckles>
นะครับอย่างในวรรณคดีหลายๆเรื่องก็จะมีการใช้สัทพจน์คือคำพูดที่ทำให้เกิดเสียงนะครับสัทธะแปลว่าเสียงไงพจนะคือคำพูดพูดให้มันเกิดเสียงคือการเลียนเสียงธรรมชาติยกตัวอย่างเช่นจากในเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่สุดสาครขี่ม้านิลมังกรไปใช่ไหมตอนนั้นจะไปเมืองกระเวกเจออะไรเจอชีเปลือยมาชีเปลือยมากลั่นแกล้งนั่นนี่นู่นสุดสาครตกเหวไปนะครับอยู่ๆใครมาช่วยสุดสาคร
ผีเสื้อสมุทรอ่ะเรื่องเดียวกันปะ
หยุดก่อน ผีเสื้อสมุทรมาช่วยสุดสาครนี่เราต้องไปพักก่อนน้องไอ้น่าต้องพักก่อน พระฤาษีมาช่วยพระเจ้าตามาช่วยนะ
อ๋อ
บทนี้เนี่ยนะครับสุนทรภู่แต่งไว้ว่า บัดเดี๋ยวดังหงั่งเหง่งวังเวงแววสะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแง้หาเห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมาประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพตนะ บัดเดี๋ยวดังหงั่งเหง่งวังเวงแวว บัดเดี๋ยวดังหงั่งเหง่งวังเวงแววมีโวหารภาพพจน์ตรงคำว่า
อย่างงิง
หงั่งเหง่งคือเสียงของ
เสียงของ
อะไรของอะไรครับ คือพวกเสียงกระดิ่งเสียงระฆัง ระฆังดังหงั่งเงงนะครับอันนี้ก็เป็นการเลียนเสียงธรรมชาตินะครับหรืออย่างในบทหนึ่งจากเรื่องโคลงนิราศสุพรรณนะครับมีบอกว่าเสียงซออ๋ออ๋ออ้อเอื่อยเพลงจับปีเตรงเตร่งเตงเต่งต้องคลุยตรุยตรุยตรุยเหน่งเหน่งเน่งระนาดแห่คล้องหน่องหนองหน่องน่องผึ่งพึ่งพึ่งตะโพนนะครับเห็นไหมเสียงอะไรบ้างอะ
เสียงของเครื่องดนตรีนั้นๆ
เสียงเครื่องดนตรีนั้นๆเสียงซออ๋อ เอื่อยเพลงเสียงกระจับปีเต่ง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 ต้องคลุยตุยตุยตุยเน่ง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 ระนาดแหงเน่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 งระของหน่องน้องน้องน้องพรึงพรึงพึ่งตะโพนอันนี้เนี่ยก็คือการเลียนเสียงธรรมชาตินะครับเพื่อให้คนอ่านได้เห็นภาพชัดเจนคือนอกจากจะรู้ว่ามีเครื่องดนตรีอะไรด้วยแล้วยังได้ยินเสียงเครื่องดนตรีนั้นๆด้วยนะครับว่ามันดังยังไงนะพอดีแบบอ๋อเราเห็นภาพนะอันนี้คือตัวอย่างของสัทพจน์ อีกอย่างหนึ่ง บุคลาธิฐาน บุคลาธิฐานเป็นคำที่สมาร์ทกันนะครับมาจากว่าบุคคลกับว่าอธิษฐานยกตัวอย่างการใช้ประโยคที่มีคำว่าอธิษฐาน
อธิษฐานกับฟ้ากับดาว <chuckles>
อธิษฐานกับฟ้ากับดาวคืออะไรอ่ะ คืออะไร
คือเหมือนแบบอธิษฐานให้เธอคิดถึงฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อธิษฐานให้เธอคิดถึงฉันบ้างนั่นแปลว่าอธิษฐานแปลว่าอะไรครับ
ขอพร
ขอพรการขอใช่ไหมขอให้เป็นอย่างที่เราหวังนะอย่างบุคลาธิฐานมาจากบุคคลบวกกับอธิษฐานบุคคลแปลว่า
ค่ะ
แปลว่าบุคคล
บุคคลแปลว่าบุคคลดีมากตอบได้ดีอธิษฐานแปลว่า
<laughs> ขอพร
ขอพรขอ
ขอพรบุคลาธิฐานคืออธิษฐานให้เป็นคน นะคือการขอการทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งกลายเป็นบุคคลขึ้นมานะบุคลาธิฐานเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า personification คือการทำให้เป็น person
อ๋อนึกออกแล้ว
นึกออกแล้วว่าไงว่าไปน้องออม
ทำให้สิ่งไม่มีชีวิตเหมือนเป็นสิ่งที่มีชีวิต
คือบางครั้งเราจะนิยามว่าทำสิ่งที่ไม่มีชีวิตให้กลายเป็นสิ่งที่มีชีวิตแต่สมมุติว่าถ้าพี่บอกว่า ต้นไม้หยอกล้อกับสายลมต้นไม้มีชีวิตมา
มี
มี
ดังนั้นพอบางครั้งเราบอกว่าทำสิ่งที่ไม่มีชีวิตให้มีชีวิตบางคนจะแย้งได้เอ้าต้นไม้ก็มีชีวิตนี่
อืม
มีชีวิตอยู่แล้วนี่อะไรเงี้ยดังนั้นเราก็อาจจะบิดมาหน่อยเป็นว่าทำสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ให้สามารถทำกิริยาได้เหมือนกับมนุษย์ มันก็จะชัดเจนมากกว่านะครับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ก็เช่น ต้นไม้สายลมดวงอาทิตย์ร่มโต๊ะเก้าอี้นั่นนี่นู่นทำให้ทุกอย่างมีชีวิตหมดเลยนะอย่างประโยคที่ว่าต้นไม้หยอกล้อกับสายลมเราดูคำกริยาครับกริยาคือคำว่าหยอกล้อ หยอกล้อปกติแล้วต้องเป็นคนคนน่ะต้องหยอกล้อพูดคุยเล่นกันนะครับต้นไม้จะไปหยอกล้อกับสายลมไม่ได้นะครับแต่พอมาแต่งเป็นประโยคนี้ต้นไม้หยอกล้อกับสายลมปั๊บอ้าวทำสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ให้สามารถทำกิริยาได้เหมือนกับมนุษย์แบบนี้เราก็จะเรียกว่าบุคลาธิฐาน ลองยกตัวอย่างหน่อยครับ
พระอาทิตย์ยิ้มให้กับดอกทานตะวัน
พระอาทิตย์ยิ้มให้ดอกทานตะวันโอเคใช้ได้นะครับกริยาคือคำว่ายิ้มนะพระอาทิตย์ยิ้มไม่ได้นะครับน้องไอน่าขอสักหนึ่งตัวอย่าง
ดวงดาวหลงรักพระจันทร์
ดวงดาวหลงรักพระจันทร์โรแมนติกสุดเลย อ่ะดวงดาวหลงรักพระจันทร์นะคำว่าหลงรักนี่ก็เป็นกริยาสำหรับมนุษย์นะครับแต่พอมาใช้แบบนี้ดวงดาวหลงรักพระจันทร์นะครับอ้าวก็เป็นบุคลาธิฐาน เห็นไหมครับอ่ะอุปมาอุปลักษณ์ สัทพจน์นะบุคลาธิฐานอติพจน์อวพจน์แล้วนะครับมีอะไรครับสัญลักษณ์สิ่งที่มีลักษณะเหมือนกันนะแทนกันได้นะครับยกตัวอย่างเช่นบอกว่าผู้หญิงกับดอกไม้เอามาแทนกันนะครับผู้หญิงกับดอกไม้เนี่ย มีจุดร่วมเหมือนกันตรงไหนครับ
สวย
นี่ตอบทันทีดูมั่นใจกว่าทุกข้อที่เคยถามมาว่าผู้หญิงกับดอกไม้นี่ต้องสวยเหมือนกันได้นะครับเห็นไหมก็สวยเหมือนกันนะครับซึ่งเมื่อนานๆไปแล้วก็เป็นไงเหี่ยวเหมือนกัน
โอ้ย
นะครับ จะสวยเราดูกันที่ความหมายคำว่าสวยนะผู้หญิงกับดอกไม้หรือว่าพายุกับอุปสรรคเนี่ยเราอาจจะหยิบมาเป็นสัญลักษณ์แทนกันได้นะครับถ้าเราจะพูดถึงผู้หญิงเราจะไม่ใช่คำว่าผู้หญิงแต่เราพูดถึงดอกไม้ แบบนี้เป็นต้นนะครับนี่คือสัญลักษณ์นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วมหาภาพจน์มีอะไรครับ
ถูกต้อง
อะไรนะ มีปฏิภาค ปฏิภาคคือการกล่าวถึงสิ่งที่ตรงข้ามกันนะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า เราไปเดินไปด้วยกันเจอน้องไอน่าแล้วพี่บอกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนั้นสวยชิบหายเลยอะ แบบเนี้ยสวยชิบหายพี่ถามว่าความหมายของว่าสวยกับชิบหายเนี่ยเป็นยังไงกัน
ตรงข้าม
ตรงข้ามกันสวยคือดีไหมดีชิบหายดีไหม
ดี ไม่ดี
ไม่ดีแต่พอมารวมกันเป็นสวยชิบหายแปลว่าสวยหรือไม่สวย
สวยมาก
สวยมากนะแปลว่าสวยมากอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าเราเอาสิ่งที่ตรงข้ามกันเลยนะครับมารวมกันแบบนี้นะหรืออย่างในเรื่องวารีดุริยางค์เรื่องเดิมนะครับก็มีบทหนึ่งบอกว่าจักรวาลวุ่นวายไร้สำเนียงเอ้าคำว่าวุ่นวายวุ่นวายต้องเป็นยังไงอะ
เสียงดัง
วุ่นวายคือยังไงเสียงดังโวกเวกโวยวายนะครับแต่ไร้สำเนียงแปลว่าเงียบเลยซึ่งมันก็ไม่ใช่ไหมมันก็มีความขัดแย้งกันนะครับแล้วก็ยังมีอย่างหนึ่งก็คืออุปมานิทัศน์สมมุติว่าเราอ่านวรรณคดีเรื่องหนึ่งแล้วในวรรณคดีเรื่องนั้นเนี่ยนะครับมีส่วนที่เป็นนิทานเรื่องอื่นมาประกอบ คือมียกตัวอย่างนิทานอยู่ในวรรณคดีเรื่องใหญ่อันนี้เนี่ยเราก็เรียกว่าอุปมานิทัศน์และสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันก็คือนามนัยครับนามนัยเนี่ยคือการพูดถึงส่วนย่อยที่ใช้แทนส่วนใหญ่ทั้งหมดเอางงอะไรส่วนย่อยแทนส่วนใหญ่นะครับยกตัวอย่างเช่นมีบทนี้บอกว่า นครามินผัดแผ่นดินเปลี่ยนราชเยียววิวาทชิงฉัตร จากเรื่องลิลิตะเลงพ่ายมีฉากที่ต้องสู้รบกันแย่งชิงฉัตรการที่บอกว่าชิงฉัตรนี่ไม่ได้แปลว่าฉันจะแย่งร่มตรงนั้นมาแต่ฉัตรนี้นะครับคือส่วนหนึ่งคือเป็นสับเซตนั่นเอง ฉัตรคือสับเซตของสิ่งที่แสดงถึงความเป็นพระมหากษัตริย์การจะชิงฉัตรมาคือแย่งชิงราชบัลลังก์เห็นไหมครับเราพูดถึงส่วนย่อยแต่หมายรวมถึงส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับเป็นแบบนี้หรือยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าถ้าเราอยากจะรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราจะบอกว่าอยากกิน
มาม่า
มาม่าเห็นป่ะซึ่งมาม่าเป็นยี่ห้อหนึ่งเท่านั้นแต่จริงๆแล้วในท้องตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีกี่ยี่ห้อหลายยี่ห้อมาม่ายำยำไวไวช้างน้อยนิชชินหรืออะไรก็แล้วแต่เยอะมากเลยแต่เราเรียกรวมๆว่ามาม่าเห็นไหมมาม่าคือส่วนย่อย แต่เราเรียกแทนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งหมด หรือเวลาเราจะถ่ายเอกสารเราจะบอกว่าไปทำอะไร
ซีล็อก
ซีร็อก
ซีร็อกจริงๆแล้วซีร็อกคือยี่ห้อเครื่องถ่ายเอกสารยี่ห้อแรกๆที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับเวลาจะไปถ่ายเอกสารที่รู้ว่าไปซีร็อกซ์นะครับอ่ะวันนี้นะครับโอ้โหได้เรียนกันไปหลายเรื่องมากเลยนะครับทั้งเรื่องการพิจารณาวรรณกรรมนะครับโครงสร้างส่วนต่างๆนะครับทั้งฉากทั้งโครงเรื่องทั้งตัวละครแล้วก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับโวหารภาพพจน์อีกด้วยนะครับอุปมาอุปลักษณ์นะบุคลวัตนะบุคลวัตหรือบุคลาธิฐานหรือบุคคลสมมุตินี่ก็อันเดียวกันนะครับอติพจน์อวพจน์สัญลักษณ์นามนัยปฏิภาคอุปมานิทัศน์โอ้โหเรียนกันเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ขอบคุณน้องไอน่าน้องออมมากเลยนะครับที่ให้เกียรติมานั่งเป็นนักศึกษาของเราในวันนี้ตั้งใจเรียนกันเป็นอย่างดีขอบคุณคร
ค่ะขัอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับ
ะ
วันนี้ก็ได้ความรู้กันไปเต็มที่เลยนะครับน้องๆครับเวลาที่เราจะอ่านวรรณกรรมอ่านวรรณคดีอ่านนิยายหรืออ่านอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราพิจารณาถึงความงามทางภาษาด้วยนะครับเราก็จะได้ดื่มด่ำสิ่งนั้นอย่างเต็มที่เลยแหละครับวันนี้นะครับขอขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้ครับ Dance Studio ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ